เรื่องราวของ JOUJU สาวน้อยเสียงใส ฉันอยากเป็นแก๊งนางฟ้าที่สวยที่สุดในโลก เด็กผู้ชายเป็นปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกถ้ามันเกาะฟรุตตี้บาลซ้อมเปียบ เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้า ถ้ามันเกาะฟรุตตี้ซ้อนทับทิมเปียบได้เด็กผู้หญิงกิน เด็กผู้หญิงกินน่ารัก
ให้วุฒอยากเป็นไอเกียอีสีส้มถูกแล้ว
เด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารักเลย เห็นไหม กระต่ายทำเอวใบหน้าของกระต่ายกระต่ายสะดือหน้าตามันชอบก็จีบไว้จีบเปียบถูกต้องมันอยู่นี่ เกิดอะไรเอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธเหมือนกับเป็นโดราเอมอนเปียบอยู่นี่อ้าตกใจทำยังไงล่ะ
บี เอ็ม นิงเดียนอนเด็กเป็นนานิแอน
เกิดอะไรไอ้นี่ดูว่าจะเดี๋ยวมาไอ้คีสีส้ม อ๋อตะกอนอ๋อนี่ไม่กี่ อ๋อเป็นโดราเอมอน ไอ้ทำแบบนี้เหมือนกับเป็นฟอร์นิวรการเอิร์ธเป็น ชิโนสุเกะนิคิมไอ้ขนุนทำไรเอิร์ธเดี๋ยวนี้คีนิวรการผมเทไปแล้วสอนชากันสนามหาเล่นอะไรได้น้ำ นี่แถนตามุตามีไง นิวรการไง
ได้ยินเสียงเปิดเพลง
มิตี้ฝันเห็นแคชทีนิปิงรักเรโบบับเบิลแกมน่ารักที่สุดในโลก
กำลังนอนหลับอยู่ในชายหาด
สัมภาษณ์นักพากย์ไทย JOUJU พากย์เป็นพนาวันศิวโรสกุล โรซ่าพากย์เป็นทิพชนกพรหมจุทะลิลลี่พากย์เป็นชลิดาทองอ่อนแก๊งสามสาวปิ๊งรักยายจอมป่วน Secret JoujU Girls JOUJU เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักมากเหมือนหญิงนาชยาสาวนี่เฟแล้ว JOUJU วันเกิดวันที่เจ็ดกันยายนนี่เวฟ
สารอาบน้ำ
อันนี้เฟนนินิตยา
แห้งหน้าตาเหมือนฮาโนซ่าอยู่
ตุ๊กตาสองสาวได้แก่อาเจียกับอาซานี่สุชานี่นี่สาวนี่ไงแฮเซลภาพเป็นชาลิดาทองอ่อน อันนั้นอีแก้วกับหมูกาย
เกียอีสีส้มถูกแล้ว
โทโมมิภาคเป็นสามิตาไทยจำนงนี่หญิงลำทางไง
ไม่นี่กันนิ่งนี่ เราเหมือนกับลิโล
พึ่งน้อยบินวนไปวนมาสวยและน่ารักเหมือนทิงกระเบลเป็นหญิงลำธารประสมนาม พึ่งบินหมุนไปหมุนมาพึ่งสาวสวยตาวิงวิงอยากเป็นลูกตาลสามิตาอันนี้หญิงลำธารประสมนามไง พึ่งนางฟ้าบินอยากยิ้มสวยเหมือนทิงกระเบลภาพเป็นอลิสานานา
ลิโล
ทิงกระเบเป็นหญิงลำธาร สีขาวอ้านั่นที่ว่าไง ปุกก้าข้ามเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงน่ารักมากปุกก้าไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ ได้ยินเสียงปุกก้าปุกก้าไม่น่ารักทำเหมือนกับฟรุตตี้บามาซัมเปียบ หน้าตาเหมือนอาหมวยเปียบ
ได้ยิน
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ
น้องแฮร์รี่ใส่แว่นตากันแดดกำลังนอนหลับอยู่ในชายหาด
เด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง
พาราพัม
เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง ความทรงจำของมินตี้กับนิงตี้ตอนเด็กเหมือนบาวซัม ไลล่ามินตี้ตอนเด็กเป็นลีโลแอนด์สติทโป๊กนิงตี้ตอนเด็กเป็นนานิแอนด์สติท โป๊กกับไลล่าไม่น่ารักเลยนี่เบียร์นี่เวฟ นี่แมกโกนี่อาม่า เบบีร้องไห้สายสะอ้าหมายยี่สิบเก้านั่นฮะชอบแซ่จ๋า เบบีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยเหมือนกับไผ่เปียบ
มินตี้ตอนเด็กมินตี้ตอนเด็กลีโลแอนด์สติท ไลล่า
พึ่งแสนสวยบินวนไปวนมาเหมือนกับเป็นทิงกระเบเปียบ พึ่งบินสวยเหมือนทิงกระเบเป็นอลิสานานา ทำแบบนี้เหมือนนี่หญิงลำธารไง โทโมมิเป็นสาวเมตตาไทยจำนง แฮแซเป็นยุ้ยชาลิดาทองอ่อนนี่หญิงวรากาไง อุ๊ยตายน่ารักจังเลยตุ๊กตาแฮแซน่ารักขนาดนี้เหมือนกับเป็นหญิงวรการพรหมเทพอยากเป็นยุ้ยชาลิดา
นอนหลับอยู่ในชายหาด
เด็กจิ๋วแกะของขวัญอยากได้ฟรอเซนเด็กจิ๋วดีใจมากหน้าตาเหมือนหญิงสุพิชยาเปียบ เด็กจิ๋วชอบค่ะหน้าสุพิชยาเปียบอันนี้แหวแล้วอันนี้นี่ยังไง
พาราพัม
ไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธกายสิกายิสออย่างนี้คือนิวรการพรหมเทพ ซัมเมอร์แสนสนุกต้อนรับวันสงกรานต์ของปิ๊งรักยายจอปวดเล่นกับสาวๆนานักบัลเล่ เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านวันท่าเล่นน้ำสงกรานต์ อยากจะไปเล่นน้ำที่ภูกลองนี่จังที่นี่มี เอ เค อี เสียงผ้าเด็กชายที่ติวุฒิแซ่จ๋าว ตัวสีน้ำเงินเข้มผ้าเป็นวันเกิดยี่สิบเอ็ดตุลาคม แอคคีภาคเป็นอรุณีนันทิวาสเขาคือน้าตุ๊กอันนี้นี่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 วันเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี่วันแล้ว วันนี้มีชุติการตังแดงวันเกิดเก้ากุมภาพันธ์วันนี้สอนชัยกับธนภัณฑ์และสลาดานาม เด็กผู้ชายเป็นปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนเกาะฟรุตตี้บาร์มอซัมเปียกเด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้า ถ้าเหมือนเกาะฟรุตตี้ซ้อนทั้งทีมเปียกแต่ก็เด็กผู้หญิงกินเด็กผู้หญิงกินน่ารักได้น่ารักกินเด็กผู้ชายกินไม่น่ารักเลย นามิดาคุณตามหาสาวๆกัน นามิดาคุณจะร้องไห้อีกถ้าแบบนี้เหมือนกับเป็นแอคคีสีส้ม นามิดาคุณร้องไห้เหมือนแอคคี เดี๋ยวพี่มินตี้ทายยี่สิบห้าเป็นนะเดี๋ยวพี่ก้าว เดี๋ยวพี่มินตี้แก่นจอมทะเลนเก้าสิบเจ็ดยิงกิ๊บไปแล้ว มินตี้จะเอายี่เอ็ดอันนั้นมันหญิงลำธารประสมนามว่าทำอะไร อร่อยจังแล้วนะมิดาคุงสาวๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แชมพูรินแซ่ก็เกิดอะไรขึ้น นามิดาคุงร้องไห้เหมือนกับเป็นไอแอคคีมินตี้แก่นสิบเก้าอยู่นะ แล้วถ้ามินตี้ต้องแก่นยี่เอ็ดมาแล้วกันเกิดอะไรนี่นะยังงง เลยโอ้ย ป๊อบน้องเป็ดอินดี้ผักไม่ขมเลยไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก
น้องแฮร์รี่ใส่แว่นตากันแดดกำลังนอนหลับ
ป๊อบ น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ป๊อบทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ๊ะและล่ะแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังฮือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดและล่ะไม่ออกอ่ะ และล่ะเบเวส และล่าอาบน้ำร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงไห้สะอึกสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าเพราะหนูคิดถึงน้ำมันเอิญเดี๋ยวนี้อะไรล่ะนะร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงไห้สะอึกสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าเพราะหนูคิดถึง
โปกะและล่าสื่อภาษาอังกฤษเหมือน
นั่นเวส
บี เอ็ม กับเวฟเปียบ
โป๊กไก่และล่าไม่น่ารักเลยนี่แม่โกนี่อาม่า
สื่อภาษาอังกฤษ
นี่เบียนี่เวส
บี เอ็มกับเวฟ
Crying Thomas and Friends เด็กผู้ชายร้องไห้หน้าสะอึกสะอื้นหมายยี่สิบเก้าเพราะหนูคิดถึงหน้าตาเหมือนพัสกรระลึกเปียบ
ปุกก้า
เด็กผู้ชายโดนรถไฟชนเด็กผู้ชายร้องไห้สะอึกสะอื้นหมายยี่สิบเก้าเพราะหนูคิดถึงนั่นพัสกรระลึก
ผู้หญิงไม่น่ารักเดี๋ยวปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่า
ปุ๊กก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแบบว่าส้ม
ไอเคอีสีส้มถูก
ปุ๊กก้าข้ามเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงน่ารักมากปุ๊กก้าไม่น่ารักเลยทำกับฟรุตตี้วอส้มเปียบ ป๊อกกะลาล่า นี่เบียนี่เวส บีเจเบบี้บอลริฟน่าหลับไม่น่ารักนี่เวฟนี่หมายแซงนี่อาตอน ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก
บี เอ็ม นิงตี้นอนเด็ก
เบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ตีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
ตอนเด็กนิงตี้ตอนเด็กลีโลไอ
พึ่งสาวสวยเหมือนกับชาลอตเดอะบีนี่หญิงลำธารประสมนาม
เด็กอนุบาลโอ้
พึ่งเป็นลูกตาลสามิตา
มันเดียว
โมย่าคิ้วโค้งนั่นก๊อฟอยู่หมู่สิบ พึ่งโทโมมิเป็นหญิงลำธาร สอนชัยกับชนะภาและสลาดาน้ำพึ่งโทโมมิเป็นสามิตาเทจำนง
ได้ยินเสียงเปิดเพลง
สอนชัยกับชนะภาและสลาดาน้ำ
ตากันแดด
สิบเก้ายี่เอ็ดอย่าเป็นชุติกากับแล้วทาประสมนาม
ไหวซ่าจอมนั่น
ลิตอดรี what is the rainmaker หน้าตาเหมือนฐานตะโมตามิเปียบ ลิตอดรีพูดไปซาไปทำแบบนี้เหมือนกับเป็นหญิงไม้แทนอยู่หมู่สิบ
สารอาบน้ำความ
แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง
มันปุ่มยับ
ธนพรตีชนภาอย่างแรงเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักนี่สุติการนี่ลาทาผสมนาม
เตี้ยวตบกันสิบห้าพูดยังเป็น ไอเคอีสีส้มถูกแล้ว
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้วอลซัมเปียบ
นิ่งนี่ ทำเหมือนกับ
ทิงกาแบเป็นอลิสอลิสานานา
เว
พึ่งหมุนไปหมุนมา หมุนยิ้มใส่เหมือนทิงกาเบล
บี เอ็ม นิ่งนี่ตอนเด็กเป็นนานิแอนด์สมิธ นิ่งนี่ตอนเด็กนิ่งนี่
เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ ลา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 ดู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  아니면 열리는 차란색 내 자리는 갈 수 없어 날라면 전혀 느꼈지만 병에 병에 아니야 넌 지금 나에게 난 지금 날 거야 넌 땡치런도 안 돌릴 거야. 커다란 바람에 흑이려 반짝반짝 겨냥하며 지켜요. 저런 비명이 나가 구름명가리 나가 라라라라라라라 라라라 저연이 빠니가나 구름명가리 나가 라라라라라라라 라라라. เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายผีหลอกเหมือนบ้าบอส้ม 언젠가 나연이 언젠가 날 거야. 양견 채라다 나의 눈인 거야. 커다란 바람에 눈길려 반짝반짝 그냥 하나 지켜요. 언젠가 나에게 나면은 이렇게요.
เป็นที่สุดที่สา
그러면 융양은 그냥 유세양 나는 연인장 칭하는 콜라. บิงรักยายจอมป่วนสีสาวน่ารักจะตายไป นี่อุ๋มอิ่มนี่เหมยเซ็งนี่พี่นายนี่นุ่นโมย่าสีสาว